สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องดื่มชูกำลังโบราณนะครับผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยเนี่ยครับผมเนี่ยเครื่องดื่มชูกำลังรุ่นเก่านะครับผมนี่ แรนเจอร์วันนี้ทุกคนแรนเจอร์ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม แรนเจอร์ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ